สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พามาชม มากีต้า MEM สองสามสาม นะครับเป็นเป็นรุ่น ค่อนไปทางใหม่แล้วนะค่อนไปทางใหม่สตาร์ทเบานะยี่สิบสามซีซีสองจังหวะนะครับน้ำหนักก็เบาตัวนี้ผมตกแต่งก็คือว่าเปลี่ยนเป็น มือเร่งของโคมัสึนะครับเผื่อพี่ชอบไง อ่าก็สวิตช์กดดับอยู่นี่นะครับเลขหนึ่งเปิดเลขศูนย์ปิดนะครับ อ่าเปลี่ยนเป็นโคมัสึให้สภาพโดยรวมคือสวยเลยพี่ดูสติกเกอร์หางนะ นี่ นะครับเอาตัวนี้เอา สามพันแปดร้อย นะรวมส่งนะ สามพันแปดร้อย บาทรวมส่งนะครับเป็นรุ่นใหม่นะ อ่ามีประกันให้เรียบร้อยนะฮะสี่เดือนแล้วก็ดูแลหลังการขายให้ตลอดอายุการใช้งานตอนนี้ก็ service ให้หมดละนะครับหัวคงหัวเกียร์อาจจะระบีให้หมดทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูน้ำหนักประมาณสี่โลครึ่งนะครับ สามพันแปดร้อย รวมส่งนะครับ อ่าสตาร์ทเบาๆมือเร่ง ถูกใจแน่นอน นี่ดึงเบาๆโอ้เปิดสวิตช์ก่อนพ่อ
ขอโทษครับ
โอ้ย เบาๆเลย โอเค ดึงอีกทีนึงนะครับ เหมาะมากเลยกับพี่ๆที่เล่นสายเบาแล้วได้สภาพสวยๆแบบนี้นะแล้วก็ อย่างหนึ่งก็เป็นแบรนด์ใหญ่เนาะมากีต้าสภาพดีมากเลยโช้คออโต้ด้วยนะครับ โช้คออโต้ แล้วก็ ของแถมครบประกันสี่เดือนเอ้ยประกันสี่เดือน ดูแลหลังการขายให้ตลอดชีพนะครับ จริงๆตัวจริงสวยนะมันอาจจะมืดๆหน่อย เบา สามพันแปดร้อย รวมส่งครับคุณผู้ชมครับ ใครชอบมากีต้าสภาพดีๆจัดมาได้เลยพี่น้องสวัสดีครับ